วันนี้นะครับก็คือ ที เจ เจ นะครับ my best friend เต้ยจรินทร์พรจุนเกียรตินะครับผมจะมานั่งอยู่ในบ้านของเราแล้วก็คือโทรไปถามว่าพี่เต้ยเรามีรายการนะครับพี่เต้ยเอ่อสะดวกมาออกไหมเพราะรายการเราก็ไม่ใช่รายการที่มันแบบว่าเป็นรายการใหม่ด้วยนะยังไม่รู้ว่าคนจะชอบหรือไม่ชอบอย่างเงี้ยเขาพูดเลยว่าได้เดเนี่ยเห็นป่ะเมื่อไหร่ที่มีงานมีอะไรก็แล้วแต่พี่เต้ยมักจะคอยช่วยเหลือเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับทุกคนก็จะเห็นพี่เต้ยนะว่าเป็นเป็นนางแบบเป็นคนที่เป็นเหมือนไอคอนทางด้านแฟชั่นใช่ไหมครับแล้วก็จะเป็นทั้งพิธีกรเป็นทั้งนักแสดงเคยได้รับรางวัลทางด้านการแสดงมาก่อนนะครับแล้วก็เป็นนักธุรกิจทำธุรกิจของเขาเองแล้วก็มีความเป็นนักสิ่งแวดล้อมด้วยเราก็เรียนทางด้านนี้มาด้วยกันแล้วก็ทำองค์กรมาด้วยกันเดี๋ยวเราจะมาคุยถึงเรื่องนี้กันนะครับแต่ว่าคือแค่อยากจะบอกว่าทั้งหมดนั้นนะมันเป็นสิ่งที่ทุกคนอาจจะเห็นจากภายนอกใช่ไหมครับแต่ว่าสิ่งที่เป็นภายในที่เป็นข้างในวิธีคิดของเขาหรือหรือจุดเริ่มต้นของเขาในหลายๆอย่างเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาผ่านอะไรมาเยอะนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีความคิดที่ดีอะแล้วก็เป็นคนที่นึกถึงคนอื่นอยู่ตลอดเวลาผมอยากที่จะดึงแล้วก็เอาให้ทุกคนได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของเขาเนี่ยว่าเขาเป็นคนที่น่ารักแค่ไหนนะครับเอ้ยพี่เต้ยโทรมาด้วยแน่นอนชบอ่าใช่ครับฮัลโหลพี่เต้ย
รอมารับเลยครับมีของมาฝากด้วย
อะไรนะ
มามาเปิดเปิดประตูให้หน่อยได้บ่
<laughs> โอเคโอเคโอเคได้ครับเดี๋ยวลงไปรับเดี๋ยวลงไปรับครับผม
บาย
bye bye จี เจ เห็นไหมครับเห็นไหมมีของมาฝากด้วยโอเคคงไม่ต้อง intro อะไรเยอะแยะมากมายนะครับเอาเป็นว่าเราไปเจอกับพี่เต้ยเลย
ใช่นี่ของฝากค่ะ
นี่นี่ของฝากพี่เต้ยเอาอะไรมาบ้างอ่ะ
ไส้อั่วแบบแน่นๆ
นี่
ไส้อั่วข้าวเหนียว
นี่ thank you so much เปิดเฟรมให้พี่เต้ยหน่อยได้ไหมเปิดเปิดตัวเนี้ยเออ
อ่าโอเค
Is it okay
yeah
ลองมองอ่าได้ไหม
สวยสวยฝั่งเนี้ย
คือแค่ เออฮะ
สวยฝั่งเนี้ย
เออใช่ไหม
<laughs> ไม่เป็นไรได้พูดเล่นพูดเล่น
สีที่ชอบมากที่สุด
ฮะเนี่ย
<laughs> สีที่ชอบสีที่ชอบสีที่ชอบ
ถ้าสีชอบมากที่สุดสีเขียว turquoise ก็ได้
สีเขียว turquoise
มันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับมันสร้าง energy ที่ดีให้กับเราอะไรอย่างเงี้ย
อืมใครคือ biggest inspiration ในการเติบโตของเรา
<laughs>
ยากไปวะ
ทำไมคำถามยากจัง
ยากข้ามก่อนข้ามก่อนข้ามก่อน
biggest
biggest
biggest inspiration
อ่าโอเคชอบทะเลหรือว่าป่ามากกว่ากัน
เอ่อทะเล
จริงเหรอชอบทะเลมากกว่า
มันตอบยากอะตอบยากมากเลยอะแต่ว่าถ้าแบบ first thought ก็คือทะเลเพราะว่ารู้สึกว่ามันแบบ freedom
อาหารที่ชอบมากที่สุด
อ่าอ่าอะโวคาโดก็ได้
อ่าใช่เป็นคนชอบกินอะโวคาโดมากเมนูอะโวคาโดที่ชอบมากที่สุดคืออะไร
น่าจะกวาคาโมเล่
ฟาคาโมเล่
ใช่แต่ว่ากินแบบเอาเอาลูกมาเลยแล้วก็เทแบบซอสใส่ไปเลยแล้วก็ตักกินก็ได้
อืม อืม
อืม
ชอบนั่งเครื่องบินหรือว่าชอบนั่งเรือมากกว่ากัน
ชอบนั่งเครื่องบินมากกว่า
จริงเหรอ
คือถามว่าชอบอันไหนมากกว่า
อืม
ถ้าแบบตอบไวอ่ะก็คือชอบคือชอบทั้งสองนั่นแหละชอบจริงๆเป็นคนชอบการเดินทางแต่ว่าอาจจะเครื่องบินเพราะว่ามันได้ไปในที่ที่แบบมันไกลแล้วก็มันได้ไปในที่ที่แบบใหม่ๆเราได้
อือฮึ อืม อืม
explore อะไรเงี้ยมันน่าจะเป็นเซนส์นั้น
นักแสดงที่ชอบมากที่สุด
AlexRendell
<laughs> นักแสดงเป็นต่างชาติก็ได้หรือว่าคนในประเทศเราก็ได้
เยอะอ่ะเรารู้สึกว่ามีคนเก่งๆอยู่ในประเทศเราที่เป็นนักแสดงอ่ะ
อืม อืมอืม
เยอะมากเยอะมากเราเคยเล่นกับคุณเราก็ชอบเล่นกับคุณแต่แบบมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยชอบรู้สึกว่าแบบจอย
เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs>
<laughs> อ่ะล่าสุดเล่นกับพี่ชายชาติ
อ่าฮะ อืม
อ่าเขาเล่นเป็นเป็นพ่อเราในเรื่องมาตาลดา
อืม อ่า
ใช่แล้วเราก็รักเขาหมดใจได้เลยเพราะเรารู้สึกว่าแบบนี่แหละคือพ่อเกตของมาตาอะไรอย่างเงี้ยเออเขาต้องเล่นเป็นแบบ
อืม
แอล จี บี ที คิว ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ฮะพี่ชายเหรอ
ใช่
จริงเหรอโห
อืม
แล้วพี่ชายนะจะบอกให้ผมไม่อยากให้เขามาออกรายการนี้มากแล้วก็อยากที่จะเอาทำคอนเทนต์ที่แบบว่าเอาแบบ top สิบชายชาติโดมซีนอะและให้เขามานั่งอธิบายอะเพราะว่าเขาเป็นคนที่เรารู้สึกว่านักแสดงในเมืองไทยอะการเป็นเป็นตัวละครอะเราสามารถที่จะเป็นได้ใช่ไหมแต่ว่าความเป็นตัวละครตรงนั้นนะมันก็จะยังมีความเป็นตัวเราอะมันต่อให้เราไปเล่นหลายๆบทมันก็จะมีสไตล์อะไรที่เป็นสไตล์อเล็กเป็นสไตล์เต้ยในการเล่นนึกออกว่า
อืม อืม อ่า อ่า
แต่พี่ชายเขามีความสามารถที่สามารถจะปรับ body language ของตัวเองและสามารถจะเป็นตัว่ละครนั้นได้จริงๆซึ่งยากมากนะถูกปะคุณเจอกับเขาแล้วมันเป็นไงบ้าง
ใช อืม อืม เต้ยเล่นกับเขาสองเรื่องเลยในเวลาเดียวกันอะจากที่เล่นเป็นพ่อเกตของมาตาเราไปเจอเขาอีกอันหนึ่งเล่นเป็นชื่อเฮียหมาคือเป็นแบบ
อืม อืม
<laughs>
<laughs>
ชื่อใช่ปะ
ชื่อชื่อในละครชื่อว่าเฮียหมาเหรอใครตั้งวะเนี่ย
ชื่อชื่อตลกค่ะ ชื่อ ชื่อในละครชื่อเฮียหมาแล้วเขามีชื่อเขาในใน
อ่า
Facebook ของเฮียหมาด้วยนะชื่อว่าพี่ชายด็อก
ฮะ อ๋อโอเคโอเค make sense
ใช่เป็น เป็นเป็นแบบว่า
โอเค
<laughs> ในละครเขาตั้งมาโอเค
อือฮึ
anyway คือเหมือนกับก็รู้สึกว่าแตกต่างอ่ะไม่ได้รู้สึกว่าแบบเป็นชายชาตโยดมใช่คือเราว่าเขาเป็นคนที่จริงใจกับความรู้สึกตัวเอง
อืม อืม อืม
มากๆอะไรเงี้ยเออ
อืม yeah for sure respect ในสิ่งที่ตัวเองทำในอาชีพของตัวเองมากๆเลยใช่ไหม
มาก ใช่ใช่
โอเคแล้วอืมศิลปินที่ชอบถ้าเป็นคนไทยศิลปินคนไหนตอนนี้ฟังเพลงอะไรไหมที่แบบติดหูอยู่
ฟังเพลงน้อยมากเลยอ่ะช่วงนี้ไม่ค่อยได้บันเทิงเนาะอ่านหนังสือซะส่วนใหญ่
อืม ช่วงนี้สายสายสงบสายสงบใช่ไหมสาย
ใช่ใช่
peace
ใส่พี
เรามาคุยกันเรื่องนี้แน่นอนเออมีเพลงไหมแบบชอบ
<laughs> ก็ศิลปินที่ที่ชอบที่เก่งในเมืองไทยก็เยอะแต่ว่าไปเจอวงหนึ่งมาชื่อ
อืม
Hype
อืม
เจอเขาในงาน งานแฟชั่นงานหนึ่งอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า
อืม
เพลงเพราะแล้วก็แบบ performance ดีไม่เป็นวง
เป็นศิลปินเดี่ยว อือฮึอือฮึ
ซึ่งเป็นแบบเป็นคนไทยเนี่ยแหละแต่เหมือนเขาค่อนข้างอินเตอร์มากๆอะไรเงี้ย
อืม อืม ตอนนี้เราบ้าเพลงนี้เว้ย
วีวีวีก็ดีมากวี
We Violet เนาะเราชอบ We Violet มากเลย
เออวีก็ดีมากที่สุดในโลกน้องวาเลนติน่าพลอยเต้ยก็ชอบเอ๊ะอันนี้ส่วนตัวหรือเปล่า
อย่า อืม เออไม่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 มีไม่มีไม่มี ตอนนี้กำลังติดเพลงอะไรรู้ป่ะ
เพลงอะไรครับ
เขาก็อาจจะแบบหายฮิตกันแล้วอะคือมักจะเจอแบบเพลงที่แบบ คนอื่นเขาฮิตกันไปตั้งนานแล้ว แล้วเราแบบตอนที่เขาฮิตกันก็แบบขวางไม่เอาไม่ตามเสด็จแต่พอตัวเองได้มาฟังแล้วแบบเฮ้ยชอบ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ฉันจะเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรัก เคยฟังว่าเฮ้ยโคตรชอบเลยอ่ะเพลงเนี้ย เออ คุณเคยฟังว่า
เดี๋ยวเต้ยคงจะตามไปอีกทีนึง
โจอี้โจอี้คนเนี้ยเราว่าเขาเก่งมากเลยนะพี่เต้ยเราแนะนำมาแล้วแล้วแล้วพอเราฟังนะ แล้วเราก็ไปฟังแบบ แล้วก็ไปดูบทสัมภาษณ์คือแม่งคนเนี้ยกวนประสาทมาก คือบอกได้เลยแต่กวนประสาทแบบน่ารัก แล้วก็ดูแล้วแบบเป็น
เออ
musician ที่แบบมีทัศนคติอะไรบางอย่างที่แบบเราว่าคนเนี้ยแบบ stand out มากเลยกับแบบแบบยุคใหม่นะแล้วก็คือเขาก็เป็นแบบ แบบเขาเล่นพิณในเพลงของเขาแล้วก็มีสไตล์แบบอีสานหน่อยๆใช่ไหม
อ่า
ซึ่งเรารู้สึกว่าเออแบบ
ฉันจะเสกคาถาให้เธอหลงรัก
this this guy นั่นจะเป่าคาใจเธอลงรัก เธอลงรักนี่เธอรักฉัน
อ่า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 
จะขอกับทางฉันไปสวย หนังที่ชอบมากที่สุด ที่เคยดูมา เอ้ยแต่ละคำถาม มัน recall เยอะเหลือเกิน
อันอันนี้ถามเร็วตอบเร็วตอนไหนนะ
ฮะ เดี๋ยวเราไปตัดให้มันเร็ว
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเราไปตัดให้มันเร็ว
เอ่อที่คิดขึ้นมาได้เลยน่าจะ Inception
อ่า
เออ
I love that movie Inception ชอบเลโอนาร์โดไหม
ชอบชอบเลโอนาร์โดแล้วก็ชอบเอ่อ
เนาะ เท่มากเลยเนาะ
คนสร้างเรื่องเนี้ยปกติเราจะต้องใช่โนแลนใช่
เขาโนแลนคริสโตเฟอร์โนแลน ใช่หนังทุกเรื่องที่เป็นโนแลนเราก็
ดีมาก
ดีมากๆ แล้วก็ออกมาจากโรงหนังก็จะมีความปวดหัวเบาๆ
อืม ใช
เพราะว่าเขาคือ
่
genius มากๆอืม
มันต้องคิดอะชอบหนังที่แบบเออมันเหมือนทำปฏิกิริยาอะไรกับเราตอนที่ดูเสร็จแล้วก็แบบได้คิดต่อ
ร้านอาหารที่ไปบ่อยที่สุด
ร้านอาหารที่กินบ่อยที่สุดเอาจริงๆก็คือทองสมิธ
อืม เหมือนกันเลย
อืม
<laughs> เหมือนกันสั่งมาตลอดเลยทองสมิธไอเดียเขาดีนะ
จริง
พูดถึงอะแบบไอเดียเขาแบบเอาก๋วยเตี๋ยวที่ใครๆก็ทานได้ใช่ไหม
ใช
แล้วก็เอามา
่ เหมือนเป็นสตรีทฟู้ดที่มาทำให้เป็นพรีเมียมอะไรอย่างเงี้ย
ทำให้มันเป็น อืม อืม อืม
อืม
คุณเคย Google ตัวเองไหม
เคย
ฮะแล้วมีอะไรขึ้นมาบ้าง
เคย มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ
เวลาเรา Google ตัวเองเรา Google ตัวเองเพื่อเพื่ออะไร
คิดว่าน่าจะ Google ตัวเองเพราะว่าอ๋อมีหลายเหตุการณ์
อืม
น่าจะเกิดจากการที่แบบเราอาจจะต้องทำโปรไฟล์หรือต้องอัปเดตอะไรบางอย่างสมมติมีคนขอรูปอะไรอย่างเงี้ยอ่ะรูปตอนเด็กๆอย่างเงี้ย
อืม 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 อืม
เต้ยก็ไม่ได้ใช้วิธีการเปิดหาในโทรศัพท์แต่ว่า search Google
<laughs> มันง่ายอย่างนี้นี่เอง
<laughs>
เวลาจะขอรูปเราไม่ต้องไปหาใช่ไหมก็คือเอาไปแล้วก็แคปแล้วก็ส่งให้เขาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ มันก็อาจจะเป็นแบบเออสิ่งหนึ่งที่ก็เรียกว่าโชคดีก็ได้มั้งมันมีแบบสถานที่ที่ให้เราเข้าไปหารูปตัวเองได้
อืม อื
ใช่แต่ว่ามันก็เป็นรูปที่น่าอายเหมือนกัน
ม
รูปตอนเด็กๆ
อืม
ซึ่งคนก็เห็นหมดเลยโอเค
Sunrise or sunset
ว้าว sunset
จริงเหรอ
เพราะว่าบางทีก็ขี้เกียจตื่นมาดู sunrise
อืมซูเปอร์ฮีโร่ที่ชอบมากที่สุด
ถ้าตอบแบบง่างๆเลยที่เรารู้สึกผูกพันมากคือเซเลอร์มูน
อืม จริงเหรอคุณถึงชอบเต่ามะเฟืองป่ะเต่ามะเฟืองมีมีความคล้ายกับเซเลอร์มูนเหมือนกันนะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเต่ามะเฟืองเขาก็ต้องรอให้เราเล่าให้พวกพี่ๆเสือร้องไห้เราเล่าให้พี่เสือร้องไห้ฟังเรื่องเนี้ยเรื่องเต่ามะเฟืองว่าเต่ามะเฟืองเขาจะต้องขึ้นมาแล้วก็รอก่อนที่เขาจะออกไปสู่ท้องทะเลเนี่ยเขาจะต้องรอพระจันทร์เนี่ยมันลงมาเพื่อเป็นแสงนำทางแล้วเขาก็บอกมาว่าโอ้โหนี่มันเต่าหรือเซเลอร์มูนกันแน่วะเนี่ย
อ่ะ อืมอืมอืม <laughs>
เราก็เลยทุกครั้งที่เรานึกถึงเต่ามะเฟืองเราก็จะนึกถึงเซเลอร์มูนเพราะว่าคำพูดของพี่คัตโตะที่ที่คุณไปเที่ยวมาแล้วก็ชอบมากที่สุด
ที่ชอบมากที่สุดเหรอ
อืม ถ้าต้องแบบเลือกที่หนึ่งแบบ this is my dream
เลือก ยาก
this is my dream คือที่ไหน
สองที่ได้ไหมอ่ะ
ได้ได้สองที่ก็ได้
<laughs> ทำไมใจดีอ่ะ
ได้ได้ได้หมด
<laughs> ที่แรกที่รู้สึกว่าชอบมากที่เคยไปมาก็คือนิวซีแลนด์
อืม
รู้สึกว่าแบบคือน่าจะเป็นคนชอบแบบธรรมชาติจัดๆอะ
อืม
แล้วนิวซีแลนด์มันมีความแบบ authentic อะไรบางอย่างที่มันธรรมชาติมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็รู้สึกว่าได้ไปแล้วก็เหมือนที่นั้นมันเออเราได้รับการแบบ chill แล้วก็ heal เราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
กับอีกที่หนึ่งที่รู้สึกว่าชอบก็คือโคเปนเฮเกน
อ่า
ใช่
Copenhagen the greenest city in the world คุณรู้ปะ
อะไรประมาณนั้น
มันเป็นมันเป็นมันเป็นเมืองที่ให้ติดอันดับ top top ของการใส่ใจเรื่องความยั่งยืนเยอะที่สุดคุณไปแล้วคุณก็เห็นเนาะว่าวิถีชีวิตของเขามันแบบสุดจะแบบว่าปั่นจักรยานใช่ไหม
สิ่งอ่า เห็น ใช่น่ารักมากปั่นจักรยานแล้วก็มันจะมีพวกปล่องที่เหมือนเขาปล่อยควันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือเราเห็นแล้วเรารู้เลยว่าเออมันน่าจะแบบเขาเขาน่าจะทำไม่มีมลพิษอะไม่มีมลทำให้เกิดมลภาวะได้อะงงปะอืมประมาณนั้น
อืม อืมเข้าใจเข้าใจ คือเป็นประเทศที่แบบเออเราอยากให้เมืองไทยเป็นอย่างนั้นมันเป็นเรื่องคือไม่ necessary ว่าทุกคนใช้ชีวิตเพื่อเพราะคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมอยู่ทุกวัน
อืม
แต่มันเป็นสิ่งปกติที่เขาจะ
มันเป็นเออมันเป็นความปกติของเขาอะที่เราไม่ต้องมา
ที่
raise awareness อะไรเลยคือเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมนี่เรากำลังจะไปอีกนะ
เออนี่จะไปอีกเหมือนกันเออ
กำลังจะไป อ่ะเหรอไปเมื่อไหร่
ไปจุลาย
อ๋อ
ชอบไปไหนแบบใกล้ๆซ้ำๆกันอะ
เออไปแล้วก็แบบไปแล้วก็แบบอ้าวพี่เต้ยอยู่โคเปนเฮเกนนี่กำลังจะบินไปโคเปนเฮเกนพี่เต้ยไปอยู่อิตาลีอ้าวนี่กำลังจะบินไปอิตาลี
เออ กำลังจะไป
ชอบเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย Happiest moment in your life
น่าจะเป็นตอนที่เราซื้อตุ๊กตาให้แม่เราแล้วแม่เราร้องไห้
ตุ๊กตาอะไร
ตอนนั้นคือแม่ชอบตุ๊กตาตัวหนึ่งมากๆแล้วเขาก็แบบเออไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม อืม
มันแพงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยเป็นคนไม่ค่อยขออะไรให้ตัวเองเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราพอเรารู้ปุ๊บก็เออซื้อเหมือนแบบไปแอบซื้อให้วันเกิดอะไรเงี้ยเป็นตุ๊กตาแบบไซส์ประมาณเนี้ย
อืม อืม
คนไทยทำด้วยเป็น porcelain อะไรเงี้ย
อืม
ก็ซื้อให้เขาเขาก็แบบโอ้นี่ของเขาจริงเหรอนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเขาก็ร้องไห้
อืม
เออมันแค่เหมือนเป็น moment ที่เรารู้สึกประทับใจที่เราได้ทำให้เขาอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ชอบหมาหรือแมวมากกว่ากัน
หมา
<laughs> ชอบหมาไม่ชอบแมว
อืมไม่ได้ไม่ชอบแบบนั้นแต่ไม่สนิทเท่าไหร่
มี quote ไหนมีคำพูดไหนที่แบบว่ามันติดตัวกับเรามาตลอดไหมเหมือนเราได้ยินคนเนี้ยพูดมาแล้วแบบเฮ้ยอันนี้แม่งถูกถูกจริตกับคำพูดอันเนี้ย
ไม่ได้มีมาตลอดแต่ว่าเพิ่งมีมาจากละคร
อืม
เรื่องหนึ่งเรื่องเรื่องมาตาลดาเนี่ยแหละที่เพิ่งเล่นแล้วรู้สึกว่าคำคำพูดเนี้ยมันแบบมันมากับเราเฉยเลย
อือฮึ อืม
เขาบอกว่าความกลัวมันจะน่ากลัวที่สุดตอนที่มันอยู่ในหัวของเราแต่ถ้าเกิดว่าเรากล้าสู้หน้ากับมันอ่ะมันก็จะกลายเป็นเรื่องที่เล็กนิดเดียว
อืม
เออเต้ยก็แบบใช่ปะเป็นอยู่ใช่ปะอะไรอย่างเงี้ย
เรามาพูดถึงอดีตของเรากันดีกว่า
ว้า
ว้า
ว
Yes okay.
What what what
<laughs>